สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะทางส่งสาวหลงบ้านนาเด้อ ก็ อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องอัน ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นมุงแล้วแหละเนาะตอนนี้ก็ เหลือแค่อันโบกโบกแล้วก็ ใส่ปากกะตูหั้นเด้ ส่วนผักกะตูก็เพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังวะข้อยก็เว้าบ่ถูก จักเพิ่นเอิ้นว่าอิหยัง <coughs> คอแห้งพี่น้อง <laughs> จักว่าติดโควิดแล้วบ่จัก <laughs> เพิ่นกำลังอันมื้อนี้ก็ คือคิดว่าเพิ่นคือสิได้โบกเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นถืออัน เหล็กหยังเหล็กยาวๆมาหั้นนะพี่น้อง ถือเหล็กยาวๆมาอันเหล็กเตรียมโบกเพิ่นนั่นแหละ ข้อยก็ อิหยังว่าเว้าบ่เป็นบ่รู้อิหยังจักอย่างเลยพี่น้อง ก็ได้มุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนสังกะสอกก็ใส่สังกะสีหั้นแหละ ก็เบิดไปหลายเติบสังกะสีก็หลายแผ่นเติบเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้อีพ่อกับช่างก็กำลังอัน อิหยังวะเขาว่าเอิ้นว่าหยอดปูนใส่อันบ่อนพักประตูหั้นเด้พี่น้องส่วนประตูเราก็เราก็สิเฮ็ดเอาเองเนาะเพราะว่า ไปซื้อเพิ่นก็มันแพงก็เลยสิเฮ็ดเอาเอง บางคนเพิ่นก็เว้าว่า ประมาณสองอาทิตย์ก็แล้วแล้วห้องน้ำแต่ก็ ซุมข้อยผัดยังบ่แล้วหั้นนะก็ คือแบบซี้เนาะ ไม้ซุมเราก็ได้ไปหาเอง เลื่อยเอง ตัดเอง แก้มาเอง และช่างก็ผู้เดียวเนาะพี่น้อง ก็ <coughs> น้องกับพ่อหั้นแหละช่วยช่วยเพิ่น คอคือแห้งแท้วะ <coughs> และมันเลยช้าเนาะพี่น้องช้าเวลาหั้นแหละก็ เพื่อเพิ่นตัดมาเพื่อเพิ่นซอยเพื่อเพิ่นหยังเพื่อเพิ่นไปเฮ็ดอีกมันก็เลยช้าเนาะผู้ที่เพิ่นแบบว่าเฮ็ดทิศหนึ่งสองทิศก็แล้วคือเพิ่นเครื่องเพิ่นครบมีครบเบิดทุกอย่าง ทอแต่มาจับใส่จับใส่จับใส่มันก็เลยแล้วไวเนาะส่วนซุมข้อยผัดได้ไปหามาอีก คันสิซื้อเบิดทุกอย่างก็ มันก็แพงเนาะพี่น้องเราก็เลย อิหยังเบาได้ก็เบาเอาเนาะ แต่ก่อนข้อยสิพาไปเบิ่งข้อยก็ขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ ข้อยไปซื้ออันเครื่องมาติดกะโลหั้นแหละ อัน กาบ้านข้อยเอิ้นว่ากะโลเนาะ แล้วก็ ให้สาวแมงปอ ห้าพันเนาะข้อยก็สิเอาเงินไป ให้ เจ้าแมงปอก่อนพี่น้องแล้วก็จั่งสิมาพามาเบิ่งเนาะ กะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อ ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะให้โชคมาร่ำรวยตลอดปีตลอดไปละพี่น้อง ขอให้ปลอดภัยจากพยาธิโควิดทั้งหลายเด้อ กะไปเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ไปมอบเงินให้เจ้าแมงปอเลย ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะแต่ก็ยังเช้าอยู่ก็คือสิอยู่หั้นแหละพี่น้อง นี่ก็มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นก็อยู่เรือนเนาะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง อยู่เฮือนมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ไปไส แดดฮ้อนเอ้าแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
น่าจะเริ่มมากๆ <laughs> มื้อนี้ข้อยก็สิเอาเงินมาให้เจ้าสาวแมงปอจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้
อ่า ขอบใจละลาย
อย่ามานบเอง
<laughs> การนบทั้งผู้ให้และเนาะกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจากอ้ายใจดีเนาะฝั่งไทยกะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ส่งเงินมาให้เนาะให้สาวแมงปอใส่จ่ายภายในครอบครัวแหละกะ
ฮะ
ขอให้อ้ายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีขอให้อ้ายร่ำๆรวยๆถึงหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าตอนนี้ก็ได้หับแล้วก็ขอบใจสาวลงน้ำเนาะที่เป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่น <laughs> ก็ดีใจตอนนี้ก็ได้หับแล้ว
นับให้เพิ่นเบิ่งดู
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันพี่เนาะ ห้าพัน
บัดนี้ข้อยก็สิเมือแล้วเนาะพี่น้องเอาเงินมาให้เพิ่นแล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็กลับมาจากเรือนแมงปอแล้วพี่น้อง สังกะสีก็เฮามุงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะประตูก็ จักเพิ่นเอิ้นว่าพี่สังอะนะข้อยก็บ่ฮู้ เป็น แงนๆว่าซี้เนาะสังกะสี ตอนนี้เพิ่นกำลังหยอดปูนใส่ ใส่หยังว่าบ่อนประตูนี่เด้พี่น้อง เด้ ตัวนี้แล้วแหละเนาะ แล้วนี่ก็แม่นโบกแม่นบ่
มือได้บอกแล้วหน่อย นี่ไม่ได้บอกแล้วจ้ะปูนบักลายนะ บานเบี้ยงเสื้อบอก
ใช่แนวใดนั่น
มันหมดเต็ม เต็มไหม หนัก
มันก็เป็นเชื่อดอก
เฮียได้อยู่ ฮะดูบอกทางนั้น
ก็ได้เอามือแปะใส่
นี่นะมันผูก
ใส่มันเต็มวันนี้เนาะ เออทางนี้เพิ่นใส่ไม้ ใส่ให้มันจับกันเนาะ เวลายังสิเอาออกอยู่ที่ไม้นี่ฮะเดี๋ยว
อ๋ออะไร บอกเห็นอะไรจ้ะ ไม่ตัวเทิงอันนี้ออกเลยบอก นี่
อืม เอาออกเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้บอก
จะน้อยแล้วเอาออก ใส่ค้ำไว้ซื่อๆเนาะ นี่จะเป็นด้านหลังเนาะพี่น้อง สมมติก่อเอวสองสองข้อบล็อก ก็บางคนเพิ่นก็ว่าใหญ่ใหญ่แต่ก็ สำหรับซุมเฮาแล้วก็ธรรมดาเนาะก็บ่ได้ใหญ่หยังมากมายดอกพี่น้อง ก็บางมื้อนี้บางเทื่อเพิ่นก็ได้โบกเนาะบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้โบกก็พุ่นแหละถ้าเบิ่งนำกันตอนแลงพุ่นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ป้าให้สุเพิ่นเฮ็ดประตูก่อน เขาเอิ้นหยังวะ บานประตูบ่หรือว่าวงกบข้อยก็ บ่มั่นใจเนาะ ก็พุ่นแหละ พังเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำใด ตอนนี้เพิ่นก็โบกไปแล้วพี่น้องได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ก็มือใหม่พุ่นแหละเพิ่นจังสิต่อเพราะว่าอันนี้มันค่ำเลย ค่ำมืดเลยตอนนี้ โบกแล้วก็คือสิงามอยู่เนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ทาสีทาหยังดอกโบกแล้วแล้วก็แล้ว โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาในเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง